อ่อมใส่กบ เพิ่นกอดเพิ่นกอดดอกเพิ่นไว้ อืม มาจ้าพี่น้องจักหน่อยจะพามาเบิ่งหมากบวบเด้อนี่ หมากบวบอีหยังคือมาใหญ่มายาวแท้พุ่น พุ่นเบิ่งเบิ่งหน่วยเพิ่น หมากบวบพันธุ์ พันธุ์อีหยังหมู่นี่ พันธุ์เกิดเอง โอ้ยได้หน่วยอยู่ตัวนี้ จ้าคลิปนี้ก็ขอจบไปแล้วสวัสดีจ้าน้องบวบ ย้อนตาบสาบอยู่ เห็นให้หน่อยเห็นกับออนสอนเนาะ เอาภาพมาให้ดู พุ่น ได้หน่วยเติบอยู่ตัวพุ่น เว้ยขางเพิ่นก็จะแม่นดีเนาะเป็นไม้ไผ่พี่น้องจ้า ขึ้นสุดนี้ ย้อนตาบสาบอยู่ เห็นให้หน่อยเห็นกับออนสอนเนาะ เอาภาพมาให้ดู เป็นแบบบวบต้นเดียวเด้อนี่บวบเหือตัว มะบวบเหือใส่แต่ต้นเพิ่นเพิ่นคือหน่วยดีที่หน่วยงามแท้ ย้อนตาบสาบอยู่ เห็นให้หน่อยเห็นกับออนสอนเนาะ เอาภาพมาให้ดู เอา ดอกสวยๆเป็นดอก ออมเลยเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้นะ ต้นเดียวอีหลีพุ่น เกิดมา พุ่น เบิ่งถ่ายสุดสุดถ่ายหน่วย เป็นบวบแต่พี่น้องบวบอะไรแต่ต้นใหญ่ต้นยาว ความยาว บ่ทันใหญ่เด้อตัวนี้กำลังจอเป็น เพิ่นก็สิบ่ใหญ่ปาน โอ้ยได้หน่วยอยู่ตัวนี้ จ้าคลิปนี้ก็ขอจบไปแล้วสวัสดีจ้าน้องบวบ บวบแต่พี่น้องบวบอะไรแต่ต้นใหญ่ต้นยาว โอ้น เบิ่งหน่วยสองหน่วยเหี่ยงกันต้องซ่อง เอาบวบต้นเดียวพี่น้องจ้าบวบเด้อจ้าเด้อบวบ เบิ่งเพิ่นพุ่น ปาดหน่วยนี้จักสิตึงบ่เนาะเนาะ พุ่น เบิ่งติล่ะจ้ะพี่น้องเป็นคู่เป็นคู่ ย้อนตาบสาบอยู่ เห็นให้หน่อยเห็นกับออนสอนเนาะ เอาภาพมาให้ดู เป็นแบบบวบต้นเดียวเด้อนี่บวบเหือตัว มะบวบเหือใส่แต่ต้นเพิ่นเพิ่นคือหน่วยดีที่หน่วยงามแท้ เป็นบ่ตัวนี้เนาะยาวเป็นเม็ด บวบอะไรทำไมถึงยาวจังเลย พุ่น ได้หน่วยเติบอยู่ตัวพุ่น เว้ยขางเพิ่นก็จะแม่นดีเนาะเป็นไม้ไผ่พี่น้องจ้า ขึ้นสุดนี่ออมใส่กบ เพิ่นกอดเพิ่นกอดดอกเพิ่นไหว ย้อนตาบสาบอยู่ เห็นให้หน่อยเห็นกับออนสอนเนาะ อาภาพมาให้ดู สี่หน่วยหาหน่วย อันนี้คือผู้เดียวเพิ่นน่ะเพิ่นเป็นครูไผครูมัน ว้าย เอา ดอกสวยๆเพิ่นดอก ออมเลยเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้นะ ต้นเดียวอีหลีพุ่น เกิดมาพุ่น ได้หน่วยเติบอยู่ตัวพุ่น เว้ยขางเพิ่นก็จะแม่นดีเนาะเป็นไม้ไผ่พี่น้องจ้า ขึ้นสุดนี่มาต้นเดียว เพิ่นก็บ่ได้ปลูกแล้วนะเป็นบักบวบเหี่ยเกิดเอง ถ้าถ้าปลูกเพิ่นจะบ่ว่างเป็นเพิ่นเกิดเองเพิ่นเพิ่นเป็นเองทำค้างก็ได้ดีสวยงาม อืม มาต้นเดียว เพิ่นก็บ่ได้ปลูกแล้วนะเป็นบักบวบเหี่ยเกิดเอง ถ้าถ้าปลูกเพิ่นจะบ่ว่างเป็นเพิ่นเกิดเองเพิ่นเพิ่นเป็นเอง โอ้น เบิ่งหน่วยสองหน่วยเหี่ยงกันต้องซ่อง เอาบวบต้นเดียวพี่น้องจ๋าบวบเด้อจ้าเด้อบวบ เบิ่ง เป็นบ่ตัวนี้เนาะยาวเป็นเม็ด บวบอะไรทำไมถึงยาวจังเลย เพิ่นพุ่น ปาดหน่วยนี้จักสิตึงบ่เนาะเนาะ พุ่น เบิ่งติล่ะจ้ะพี่น้องเป็นคู่เป็นคู่ ทำค้างก็ได้ดีสวยงาม อืม เอาบัวพันธุ์ พันธุ์อีหยังหมู่นี่ พันธุ์เกิดเอง เพิ่นจะเดินลงไหนบ่นี่เพิ่นคืออันอยู่เทิงพุ่น จะย้อนลงได้ไหมนี่ ต้นมะบวบ หน่วยเพิ่นกราบถึงผืนดินพุ่นเด้ ถ้ายาวลงไปอีกถึงคักๆเด้อพุ่น เอาบัวพันธุ์ พันธุ์อีหยังหมู่นี่ พันธุ์เกิดเอง พามาชมสวนป่าตัว นี่เราว่ามีบักบวบเองหรอกเด้อ ตัวนี้เห็นบ่เพิ่นกำลังจับ เป็นแบบบวบต้นเดียวเด้อนี่บวบเหือตัว มะบวบเหือใส่แต่ต้นเพิ่นเพิ่นคือหน่วยดีที่หน่วยงามแท้ พุ่น ได้หน่วยเติบอยู่ตัวพุ่น เว้ยขางเพิ่นก็จะแม่นดีเนาะเป็นไม้ไผ่พี่น้องจ้า ขึ้นสุดนี่ได้ดอกเนาะ ต้นเดียวก็มีหลายลูกอยู่เด้พี่น้องจ้านี่ห้าหกเจ็ดอะ เบิ่งเบิ่ง อืม ต้นบวบแต่พี่น้องบวบอะไรแต่ต้นใหญ่ต้นยาว เอาบวบพันธุ์ พันธุ์อีหยังหมู่นี่ พันธุ์เกิดเอง ออมใส่กบ เพิ่นกอดเพิ่นกอดดอกเพิ่นไหว อืม มาจ้าพี่น้องจักหน่อยจะพามาเบิ่งหมักบวบเด้อนี่ หมักบวบอีหยังคือมาใหญ่มายาวเถอะพุ่น พุ่นเบิ่งเบิ่งหน่วยเพิ่น อันนี้นะ ต้นเดียวอีหลีพุ่น เกิดมา โอ้ยได้หน่วยอยู่ตัวนี้ จ้าคลิปนี้ก็ขอจบไปแล้วสวัสดีจ้าน้องบวบต้นบวบแต่พี่น้องบวบอะไรแต่ต้นใหญ่ต้นยาว ความยาว บ่ทันใหญ่เด้อตัวนี้กำลังจอเป็น เพิ่นก็สิบ่ใหญ่ปานใดดอกเนาะ ต้นเดียวก็มีหลายลูกอยู่เด้พี่น้องจ้านี่ห้าหกเจ็ดอะ เบิ่งเบิ่ง อืม ออมใส่กบ เพิ่นกอดเพิ่นกอดดอกเพิ่นไหว อืม พุ่น ได้หน่วยเติบอยู่ตัวพุ่น เว้ยขางเพิ่นก็จะแม่นดีเนาะเป็นไม้ไผ่พี่น้องจ้า ขึ้นสุดนี่ อันนี้นะ ต้นเดียวอีหลีพุ่น เกิดมา มาจ้าพี่น้องจักหน่อยจะพามาเบิ่งหมักบวบเด้อนี่ หมักบวบอีหยังคือมาใหญ่มายาวเถอะพุ่น พุ่นเบิ่งเบิ่งหน่วยเพิ่น เป็นแบบบวบต้นเดียวเด้อนี่บวบเหือตัว มะบวบเหือใส่แต่ต้นเพิ่นเพิ่นคือหน่วยดีที่หน่วยงามแท้ โอ้น เบิ่งหน่วยสองหน่วยเฮียงกันต้องซ่อง เอาบวบต้นเดียวพี่น้องจ้าบวบเด้อจ้าเด้อบวบ เบิ่งพุ่น ได้หน่วยเติบอยู่ตัวพุ่น เว้ยขางเพิ่นก็จะแม่นดีเนาะเป็นไม้ไผ่พี่น้องจ้า ขึ้นสุดนี่ได้ดอกเนาะ ต้นเดียวก็มีหลายลูกอยู่เด้พี่น้องจ้านี่ห้าหกเจ็ดอะ เบิ่งเบิ่ง อืม สี่หน่วยหาหน่วย อันนี้คือผู้เดียวเพิ่นน่ะเพิ่นเป็นครูไผครูมัน ว้าย เพิ่นจะเดินลงไหนบ่นี่เพิ่นคืออันอยู่เทิงพุ่น จะย้อนลงไหนไหมนี่ สี่หน่วยหาหน่วย อันนี้คือผู้เดียวเพิ่นน่ะเพิ่นเป็นครูไผครูมัน ว้าย โอน เบิ่งหน่วยสองหน่วยเหียงกันต้องซ่อง เอาบวบตัวเดียวพี่น้องจ้าบวบเด้อจ้าเด้อบวบ เบิ่ง โอน เบิ่งหน่วยสองหน่วยเหียงกันต้องซ่อง เอาบวบตัวเดียวพี่น้องจ้าบวบเด้อจ้าเด้อบวบ เบิ่ง เอาบวบพันธุ์ พันธุ์อีหยังหมู่นี่ พันธุ์เกิดเอง โอ้ยได้หน่วยอยู่ตัวนี้ จ้าคลิปนี้ก็ขอจบไปแล้วสวัสดีจ้าน้องบัว ผล ความยาว บ่ทันใหญ่เด้อตัวนี้กำลังจอเป็น